สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์เด้อครับพี่น้องเอาคลิปนี้ครับผมอาจารย์สายบุญวัดป่าครับผมครับคลิปนี้จะเป็นเลขคำนวณของอาจารย์เด้อครับผมครับงวดว่าหัน เลขเสือนอนกินครับพี่น้องเนาะครับ เลขล่างเพิ่นมาเต็มๆเลยครับผม วิ่งล่าง8ครับ เลขติดล่าง894เด่นไปที่8ตัวประกบ1 2 5 7นะครับพี่น้องเนาะ ครับ เข้าที่7ครับผม ครับ เอามาตามกันต่อครับพี่น้อง เลขอาจารย์สายบุญวัดป่า เลขเสือนอนกินบนเพิ่นหลุดครับผมเพิ่งจะมาหลุดเด้อครับพี่น้องหลังจากที่เดินดีมา3ตัวมาถึง2ตัวครับผม ครับ ไปเบิ่งน้ำกันครับพี่น้องเนาะงวดนี้อาจารย์สายบุญวัดป่าครับคำนวณแล้วเด้อครับผมครับเลขของอาจารย์จะมีเลขทึ่งเป็นเลขคู่บาครับพี่น้องเนาะแล้วก็เลขคำนวณอาจารย์ครับ ในคลิปก้อนหน้านี้ก็ได้ลงไปแล้วเด้อครับผมเลขของ ครูบาวัดป่าครับพี่น้องครับ คลิปนี้จะเป็นชุดคำนวณของอาจารย์ครับผมครับโดยเฉพาะ จับตาดูให้ดีครับพี่น้องเนาะเลขล่างของอาจารย์ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับอาจารย์สายบุญวัดป่า ก็มาเชียร์ก็ขอขอบพระคุณอาจารย์เด้อครับผม ครับเช่นเคยครับพี่น้องเนาะฝากกดติดตามเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้กับเก่ามาเชียร์น้ำเชียร์เด้อครับพี่น้อง ไปรับชมรับฟังเลขอาจารย์กันเลยครับ
ครับ
อาจารย์ครับเก่ามาเชียร์สวัสดีอาจารย์สายบุญวัดป่าครับผม ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับอาจารย์ครับผมครับ คลิปนี้จะเป็นเลขคำนวณบ่อาจารย์
ครับผมเลขล่างนะครับเนาะ
ครับเลขล่างครับ มองหันกันเต็มๆเลยครับผม วิ่งล่าง8ครับ นี่ครับ
ครับ
ชุดเต็มก็มาอยู่นะอาจารย์เนาะอาจารย์บ่ได้จับหมดครับ
ครับกับตัวประกบกับมาอยู่แต่ว่ากับมันหลายตัวเนาะก็เลยบ่ได้จับให้
ครับ จริงจริงๆอาจารย์ก็เด่น8อยู่ครับผม ถ้าประกบก็จะได้4คู่ครับ81
ครับ
82 85 87ครับ
ครับ
เอามาเบิ่งกันต่อครับ เลขล่างเลขเสือนอนกินล่างครับผม
ครับครับ แล้ววันนี้ ขอฟันตัวเดียวไปก่อนเนาะ วิ่งตัวเดียวครับ
โอ้ครับผม
วิ่งตัวเดียว2นะครับงวดนี้
วิ่งล่าง2
ครับ ส่วน3ตัวก็คือมี920นะครับ
920ครับ3 ตัว
วันนี้ สามตัวที่เดินดีนะครับ
ครับ
แต่ว่าอากาศฉีถอดออกมาให้ตัวหนึงเนาะก็คือ2ครับรู้สึกว่าก็ ชนหลายสูตรอยู่ก็เลยเอาดึงขึ้นมาขึ้นเป็น2
เด่นวิ่ง2นะครับผมเด่น 2
ครับผม2ลายครับ
ครับ
2กับ0นี่ ทอๆกันนะครับคะแนน
สูสีกัน
กับสูสีกันหรือว่าสิมานํกันกับสิมาได้อยู่2กับ0
ครับผม
แต่ว่าความรู้สึกผมก็ผมเห็นมัก2หลายกว่านะครับเนาะ
ครับผม
ครับตอนนี้ก็เอาตัวประกบเนาะ
ครับ
ลองมึงเพื่อจับคู่ว่าเขาก็ให้ FC เพิ่นไปจับเอานะครับเนาะ
แม่นอยู่ครับผมอาจารย์ กันไว้นำ
ครับครับครับตัวประกบก็4 6 7 8นะครับ
4 6 7 8ครับ
ครับครับครับ
4 6 7 8
ครับ ครับสี่ จับคู่ให้จัก เมื่อนี้จัก6คู่
ครับผม
เนาะ6 7คู่ลองเบิ่งนะครับเนาะ
ครับ
ครับอันเน้น2นี่ถ้า2มากก็สิเป็น72ครับ42นะครับ
72 42
ครับ หลัก9ก็น่าจะเป็น97กับ98ครับ
97 98ครับ
ครับเอาหลัก0ก็07 08
07 08ครับผม
สุดท้ายฝากน้ำนะครับ06ครับ
ครับอีกตัวคือ06
ครับครับครับ
ครับ ตัวเน้นนะครับผม
ตัวเน้นคือ เน้น3ตัวเลยนะครับเน้น72ครับ
72
42
42
แล้วก็97ครับ
97
ครับครับ
ครับ
ที่เหลือก็ อาจจะมาได้อยู่ครับแต่ว่าก็ บ่เน้นเบิดหลายเนาะครับ ให้เพิ่นจับเบิ่งเอานะครับเนาะ
ครับผม ครับ
ครับ
920ชุดเต็มครับพี่น้องเลขติดล่าง แต่ว่าดึงออกมาคือ2ครับ
ครับ ครับวันนี้ก็มัก2อยู่ครับมัก2แห่ง2กับ0นี่แหละครับดึงบ่ออก
ครับผม
<laughs> คันเจียว
ครับ
0ก็เสียดาย2นะครับงวดนี้
ครับ แต่ว่าอาจารย์ไม่ได้จับ02นำกันเนาะ
คันเจียว 2 ครับครับบ่ได้จับแต่ว่ามานํกันได้เด้อครับเด้อ02หรือว่า29นี่มานํกันได้ครับเนี่ย
ครับเลขติดล่างเคยมานำกันอยู่เด้อครับพี่น้องครับ
ครับแมนเคยมานํกันครับครับ
งวด น่าจะเป็นงวดบ่09กับ79นี่นะครับผมเคยมีอยู่
ครับ ครับครับคันสิว่าอาจารย์สายบุญวัดป่าเพิ่นจับบ่ถือก็ จับบ่เด้อครับ02หรือว่า29จังซี่ก็มาได้คือกัน
ครับผม ครับ
ครับครับเพราะว่าเฮาก็บ่คันจับเบิดมันก็หลายตัวนะครับเนาะ
แม่นอยู่ครับ
ครับก็เลยจับให้เพราะ
ตัวเน้นๆให้ครับ
ครับ เน้นๆ3ชุดนะครับ
มื้อนี้อาจารย์ไปวัดอยู่บ่ครับผม
นัดเพิ่นไว้มื้ออื่นครับผมมื้ออื่นนัด
อ๋อครับ ไปเบิ่งห้องน้ำบ่ครับ
แต่ว่า ครับครับของน้าครับ ลงกลัวเหรอครับ
ครับผม
ว่าเอาดินเพิ่นเอาดินแล้วลงไปคันเอาดินลงแล้วก็สิเอาซี่แพ็คไปเทพื้นให้เพิ่นนะครับ
ครับ
แล้วก็ไอ้ปูเพิ่นขามมาไทยแล้วเด้อครับปูเพิ่นโทรมาอยู่
อ๋อเพิ่นมาแล้วบ่ครับ
ครับครับเพิ่นขามมาไทยแล้วเพิ่นว่าเพิ่นสิพุ่นละครับไปเดินสายไปทางเหนือพุ่นละ
โอ้แต่ว่าเพิ่นท่านได้ โง่ขึ้นมาวัดบ่ครับ
บ่ครับเพิ่นบ่ทันมาเดี๋ยวเพิ่นว่าเพิ่น
ธุดงค์ขึ้นเหนือต่อ ครับ
ครับขึ้นเหนือต่ออยู่ครับแต่ว่าก็แจ้งไว้ว่า เพิ่นมาแล้วเพิ่นขามมาแล้วครับ
โอ้วังหันเพิ่นให้785เลยครับพี่น้อง785ครับเดี๋ยวจังได ก็เพิ่นให้ต่องวดแล้วเนาะครับครับผม แต่ว่า
ครับ
จังไดมาเบิ่งโค้งสุดท้ายเทื่อหนึ่ง ครับ
ครับก็ บอกไปว่ากับเพิ่นอยู่ดอกคุยกับเพิ่นอยู่ว่าไอ้ผู้ไอ้กัน ไปอยู่หม้องใหม่กัน ภูมิดีมีโชคก็ฝันดีก็โทรมาบอกในเด้อบอกเพิ่นอยู่ครับ
ครับผม
ใกล้ๆมื้อพุ่นล่ะครับมาเจียเพิ่นให้ตัวมาดีมาอีกเนาะนะครับเนาะ
ครับอาจารย์ครับขอรอติดตามครับพี่น้อง
ครับ
แต่ว่าก็อย่าลืมบนเด้ออาจารย์ครับผม ครับบน
ครับครับ
ครับอาจารย์เฮ็ดแล้วจังค่อยว่ากันอีกเทื่อนึงครับ
ครับครับครับ
เลขเสือนอนกินบน ครับ
ว่า ขอโทษขออภัยหลายๆนะครับงวดว่าหันถือว่าเป็นงวดแรกที่มันหลุด
แม่นอยู่ครับผมปกตินี่ต้องมีให้เห็นเลยครับ
ครับครับแต่พัดจะลงให้
เป็นงวดแรก
น้ำเชียร์ครับกามาเชียร์นี่ครับงวดรุ่นสุดแรก เนาะ
ครับแม่นอยู่ครับผม
เสียใจอยู่กับตัวหลายๆนะครับเด้อที่ก็ได้วันนี้เอาไหมนะครับเนาะ
เอาไหมครับพี่น้องสู่กันต่อครับผมเลขบนอาจารย์ครับ
ครับคันได้ลุ้นแล้วก็คิดว่าสิเข้าอยู่ดอก
ครับผม
วันนี้
ครับ
ครับครับ
เอาเก่ามาเชียร์กะขอบพระคุณอาจารย์เด้อครับผม ครับ
ครับ
ขอบพระคุณอาจารย์สายบุญวัดป่าครับสำหรับเลขล่างและเลขติดล่าง ครับ
ครับครับ
สิรบกวนอาจารย์ซ้ำนี้ครับผม
ขอให้
ครับสวัสดีครับ
ครับก็ สุขๆมันๆใส่พอดีที่สงกรานต์นะครับเนาะ
สงกรานต์ แม่นอยู่ครับผม ครับ
ไอ้ FC คุณพ่อคุณแม่ทุกท่านเพิ่นมีโชคใส่สงกรานต์อยู่ดอกผู้เพิ่นอยู่ทางไกลก็ให้เพิ่นมีเงินมีคำกลับมาบ้านมาอยากพ่ออยากแม่
ครับ
อยากลูกอยากเต้าเนาะ
แม่นอยู่ครับผม เดินทางปลอดภัยมีเงินใส่พร้อมครับผม โชคหมานเป็นน้ำกัน
ขอให้มากครับ
ครับ
สามตัวเน้นๆกันเนาะ72 42 92 97นี่แหละครับเนาะ
ครับผม แม่นอยู่ครับ
ครับ
เอา ตามนั้นเด้อครับพี่น้องจังใดก็ติดไว้นำจักหน่อยครับผม
ครับครับ
ครับอาจารย์สวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ
เอาครับพี่น้องครับผมกับอาจารย์สายบุญวัดป่าครับเป็นเลขติดล่างหรือว่าเลขล่างเด้อครับพี่น้อง เมื่อหันเพิ่นก็ให้วิ่งล่าง8ครับ งวดนี้วิ่งล่าง2ครับผม เลขติดล่าง920เน้นไปที่2ครับ2กับ0นี่อาจารย์ว่า ให้คะแนนทอกันเลยครับพี่น้อง ครับ เลขตัวประกบ4 6 7 8ครับ ประกบคู่ได้72 42 97 98 07 08และ06ครับ ตัวเน้นของอาจารย์มี72 42แล้วก็97ครับผม3คู่ เอาถ่ายคลิปนี้ครับเก่ามาเชียร์กับขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีถูกหวยแล้วเงินไปน้ำกันเด้อครับพี่น้อง ครับ1 เมษายน 67ครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ